ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะของครูแพนอีกเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนกันอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ มีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าเล่นสีน้ำให้สนุก ในวันนี้เราจะฝึกทักษะการสปริงพู่กัน และการจุดพู่กันให้เป็นภาพกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอธิบายวิธีการสปริงพู่กัน และการจุดพู่กันได้ สอง ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ สามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ด้วยเทคนิคการสปริงพู่กัน และการจุดพู่กันได้ สาม ผู้เรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ รับผิดชอบ และมุ่งมั่นตั้งใจในขณะที่เรียน เป็นนักแก้ปัญหา วิเคราะห์ และคิดสร้างสรรค์ เป็นนักสื่อสาร กล้าแสดงความคิด และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ช่วงคำถามชวนคิด ถ้านักเรียนต้องการผสมสี ให้มีค่าน้ำหนักที่เข้มขึ้น นักเรียนจะต้องใช้สีอะไรในการผสม ระหว่าง สีดำ หรือสีขาว เฉลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้สีมีค่าน้ำหนักที่เข้มขึ้น สีที่เราจะต้องเติมลงไปนั่นก็คือ สีดำนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนต้องการผสมสี ให้สีมีค่าน้ำหนักที่สว่างขึ้น นักเรียนจะต้องใช้สีอะไรผสมลงไป ระหว่างสีขาวหรือสีดำ เฉลยนะคะ ถ้าเราต้องการผสมสีให้มีค่าน้ำหนักที่สว่างขึ้น สีที่เราจะต้องผสมลงไปนั่นก็คือ สีขาวนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนต้องการผสมสีให้มีค่าน้ำหนักสีที่มีความหม่น ไม่สว่างจนเกินไป หรือไม่เข้มจนเกินไป นักเรียนจะต้องผสมกับสีอะไร ระหว่าง สีขาว สีเทา หรือสีดำ เฉลยนะคะ ถ้าเราต้องการผสมสีให้สีมีค่าน้ำหนักที่หม่นไม่เข้มจนเกินไป หรือไม่สว่างจนเกินไป สีที่เราจะต้องผสมลงไปนั่นก็คือ สีเทานั่นเองค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะฝึกทักษะการสปริงพู่กัน ฝึกทักษะการจุดพู่กัน และทบทวนความรู้ในเรื่องของการไล่น้ำหนักสีค่ะ การสปริงพู่กันนะคะ คือการที่เรากดพู่กันโดยใช้น้ำหนักมือที่แตกต่างกันในการกด ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากดพู่กันหนักนะคะ ปลายพู่กันมันก็จะแตก เส้นพู่กันก็จะใหญ่ แต่ถ้าเราใช้น้ำหนักมือเบาๆในการลากพู่กัน เส้นพู่กันก็จะมีขนาดเล็ก การสปริงตัวของขนพู่กันนะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยจะทำให้เส้นพู่กันของเรานั้นมีความสวยงาม การแต้มสีสำหรับสีโปสเตอร์นะคะ เป็นสีที่เราสามารถระบายทับกันได้หลายชั้น ดังนั้นนะคะ นักเรียนจึงสามารถนำพู่กันเนี่ยไปจุ่มสีที่อยู่ในจานผสมสีเนี่ยมาป้ายทับทับทับกันบนกระดาษได้ ก็จะเกิดเป็นภาพที่สวยงาม นอกจากการจุดหรือว่าการแต้มสีที่สดใสจะช่วยทำให้ภาพของเรามีความสวยงามแล้ว การไล่ระดับสีให้มีน้ำหนักเข้ม น้ำหนักกลาง น้ำหนักอ่อน ก็จะช่วยให้ผลงานของเรานั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูแพนก็ได้มีการสอนในเรื่องของการผสมสีไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผสมสีขั้นที่สอง สีขั้นที่สาม จากแม่สี การผสมสีทิน สีโทน สีเฉดนะคะ สอนไปแล้วเด็กๆทุกคนจำได้ไหมว่าสีอะไรผสมกันมันจะทำให้เกิดเป็นสีอะไร ผสมสีขาวไปแล้ว สีมันเป็นแบบไหน ผสมสีดำไปแล้วสีมันเปลี่ยนแปลงอย่างไร หรือผสมสีเทาไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมคะว่ามันเป็นสีอะไรบ้าง ถ้าใครที่ยังจำไม่ได้นะคะ ก็ให้เด็กๆทุกคนทดลองผสมสีดูทำบ่อยๆซ้ำๆ เดี๋ยวมันก็จำได้เองนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่เป็นไร หรือในขณะที่เราทำงานไปแล้วก็ผสมสีบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราจำได้ขึ้นใจนะคะ ทีนี้หลังจากที่เด็กๆทุกคนผสมสีไปแล้ว รู้วิธีการรู้หลักการในการผสมสีแล้ว ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาฝึกใช้พู่กันกันนะคะ วันนี้คุณครูแพนจะสอนเด็กๆทุกคนสปริงพู่กันสอนแต้มสอนจุดพู่กัน เพื่อที่ให้พวกเรานั้นจะสามารถใช้พู่กันในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้นะคะ เด็กๆทุกคนพร้อมที่จะฝึกใช้พู่กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงมอบหมายงาน ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยใช้เทคนิคการสปริงพู่กัน และการจุดพู่กันคนละหนึ่งชิ้น และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานที่คุณครูแพนได้นำมาให้เด็กๆทุกคนได้ดูในวันนี้นะคะ สำหรับการทำงานวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนสามารถทำตามขั้นตอนการทำงานที่คุณครูแพนสาธิตให้ดูได้เลย สามารถวาดตามคุณครูได้เลย หรือถ้าใครที่อยากเปลี่ยนสี ไม่อยากได้ดอกไม้สีเหมือนกับคุณครูแพน ก็สามารถใช้สีอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ เกณฑ์การวัดและประเมินผลชิ้นงาน คุณครูแพนจะดูทั้งหมด ห้า ประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คุณครูแพนจะดูว่าผลงานที่เด็กๆทุกคนส่งมา ตรงตามจุดประสงค์ที่กำหนดหรือไม่ สอง ผลงานมีความถูกต้องสมบูรณ์ไหม สาม ผลงานมีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่ สี่ ผลงานมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไหม และ ห้า เด็กๆทุกคนมีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ส่งงานตรงตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ โดยงานชิ้นนี้มีคะแนนเต็มทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนค่ะ ช่วงสาธิตการทำงาน เด็กๆทุกคนสามารถนำอุปกรณ์มาทำงานไปพร้อมๆกับครูแพนได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนทุกคนสร้างกรอบให้กับผลงาน เพื่อให้ผลงานของพวกเรานั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเราจะขีดเข้ามาจากขอบกระดาษนะคะ ด้านละสองเซนติเมตรค่ะ ในส่วนของเส้นที่เกินมานะคะ ถ้าเส้นไหนที่เราไม่ต้องการนักเรียนก็สามารถใช้ยางลบนะคะ ลบออกได้เลย อันดับต่อมานะคะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนหัวข้อให้กับผลงาน โดยผลงานชิ้นนี้นะคะ เป็นผลงานชิ้นที่เจ็ดของเราแล้ว มีชื่อผลงานว่าเทคนิคการสปริงและการจุดพู่กันค่ะ จากนั้นนะคะ มุมขวาล่าง ทุกครั้งที่หนูทำงานนะคะ จะต้องมีการเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ทุกครั้งนะคะ จากนั้นค่ะ คุณครูแพนจะใช้นิโตเทปนะคะ ในการติดขอบ ในการติดขอบของผลงาน แต่ถ้าใครที่ไม่มีนิโตเทปนะคะ ก็ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าในขั้นตอนการลงสีเวลาที่ลงสีมาใกล้ๆกับกรอบของผลงานเนี่ย ให้นักเรียนลงสีด้วยความระมัดระวังนะคะ หลังจากที่เราติดขอบแบบนี้แล้ว ในวันนี้เราจะไม่มีการร่างภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูแพนจะสอนวิธีการใช้ พู่กันในการสปริง แล้วก็ใช้วิธีการจุดการแต้มเอา ดังนั้นเรายังไม่ต้องร่างภาพก็ได้นะคะสำหรับงานชิ้นนี้ หลังจากที่นักเรียนทุกคนสร้างกรอบให้กับผลงานเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อมาเรามาผสมสีกันเลยค่ะ โดยสีที่เราจะระบายเป็นสีแรกนะคะ นั่นก็คือเราจะผสมสีเขียวกัน การผสมสีเขียวเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าต้องใช้สีอะไรผสมกัน สีเขียวนะคะ คือสีที่เกิดจากการผสมกันระหว่างสีน้ำเงินและสีเหลือง ถ้าใส่สีเหลืองเยอะนะคะ มันก็จะออกเป็นสีเขียวเหลืองหรือว่าสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ถ้าเราใส่น้ำเงินเยอะกว่า มันก็จะออกมาเป็นสีเขียวเข้มหรือว่าสีเขียวแก่นะคะ ในครั้งนี้นะคะ ให้นักเรียนผสมเยอะๆเลย เพราะว่าเราจะลองพื้นของผลงานเนี่ยให้เต็มทั้งแผ่นเลยนะคะ อ่ะ เอาสีน้ำเงินมาก่อนอันดับแรก เอาสีออกจากกระปุกแล้วก็อย่าลืมปิดฝาสีให้สนิททุกครั้ง เอาสีน้ำเงินใส่แล้วตามด้วยสีเหลืองนะคะ ผสมลงไปเลย ผสมเยอะๆเลยนะคะ นักเรียน เพราะว่าเรา จะใช้ในการระบายทั้งภาพเลย ให้นักเรียนใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นิดนึงเนาะ ในการลงพื้น เพราะว่าพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ ที่ใหญ่นะคะ ถ้าระบายเรารู้สึกว่ามันมีความหนืดก็เอาน้ำลงไปอีก อ่ะ ก็จะระบายได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ของคุณของคุณครูแพนใช้พู่กันเบอร์ อ่า สิบสองนะคะ ใครที่มีเบอร์ใหญ่กว่า สิบสอง ก็ได้นะคะ ระบายเลย เก็บขาวให้หมดระบายสีให้เรียบเนียน การใช้พู่กันใช้ให้มันเหมาะสมกับ ขนาดของพื้นที่ที่เราระบาย อ่ะ ระบายมาประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งของแผ่นกระดาษก็พอ หลังจากระบายสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราผลักระยะออกไปไกลๆเนี่ย สีมันจะมีความ เบา ความจืด ความอ่อนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ คุณครูแพนจะเติมสีเหลืองลงไปเพื่อให้มันเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็เราจะระบายในระยะหลัง ไปเรื่อยๆ อ่ะ เติมสีเหลืองต่อเลยค่ะ เติมสีเหลืองลงไป สีก็จะมีความสว่าง มากขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ แล้วก็ ระบายในชั้น ต่อมาเลย เสร็จแล้วใส่เหลืองเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ครูแพนจะใส่เหลืองอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่พื้นของเราแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวอันดับต่อไปเราจะไปฝึกการสปริงพู่กันกันนะคะ โดยการสปริงพู่กันเป็นรูปดอกไม้นะคะ โดยคุณครูแพนจะเลือกเป็นดอกสีขาวนะคะ ใครที่ต้องการเป็นดอกสีอื่น ยกเว้นสีขาวก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อ่ะคุณครูแพนจะเอาเป็นดอกสีขาว นักเรียนคนไหนอยากจะได้เป็นดอกสีชมพู ดอกสีม่วง ดอกสีฟ้านะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ทีนี้หลังจากได้สีขาวมาแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ นำน้ำมาผสมนิดหน่อยเพื่อผสมให้สีของเรานั้น ให้มันพอดีกับการสปริง ให้มันพอดีกับการระบายสีนะคะ ถ้าสีที่มัน หนืดจนเกินไป สีที่เราออกมาจากขวดเนี่ยมันจะหนืดจนเกินไป เวลาที่เราเอามาระบายเนี่ย มันก็จะระบายได้ไม่เรียบเนียน เพราะว่าสีมันจะเป็นก้อนนะคะอ่ะ คนคนคนให้สีมันพอเหมาะพอดีกับการระบาย ใช้พู่กันจุ่มแล้วก็ใช้พู่กันปาด ปาดกับขอบจานสีแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาสปริงพู่กันกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนทำดอกใหญ่ก่อน โดยการ กดพู่กันลงไปนะคะ กดแล้วก็ค่อยๆลากขึ้น ปล่อย กด ปล่อย กด ยก อ่ะ เอาใหม่ดีกว่า กด ยก กด ยก กดพู่กัน แล้วก็ค่อยๆยกนะคะ กดพู่กัน แล้วก็ค่อยๆยก กดพู่กัน แล้วก็ค่อยๆยกนะคะ ทำชั้นที่สองนะคะ กดยก กดยกนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ไหนลองอีกดอกหนึ่ง กด ค่อยๆยก ทำให้ปลายมันแหลมๆนะคะ กด ยก กด ยกไปเรื่อยๆนะคะ กดแล้วก็ค่อยๆยกขึ้น กดแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าการ สปริงพู่กันนะคะ ทีนี้ดอกที่อยู่ในระยะไกลขึ้นไปอีกนะคะ คุณครูแพนก็จะเติมเหลืองเพิ่มเข้าไปอีก ดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกลนะคะ เราจะวาดให้มันมีขนาดเล็กๆ ยิ่งไกลมากเท่าไหร่ ขนาดของวัตถุหรือขนาดของดอกไม้เนี่ยก็ต้องมีขนาดเล็กลงมากเท่านั้น หรือเราอาจจะใช้ดอกเล็กนะคะ มาแซมหรือว่ามาแทรกไว้ในระยะหน้าด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ นักเรียนสำหรับวิธีการสปริงพู่กัน เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูแพนจะมาสอนเทคนิคการจุดหรือว่าการแต้มพู่กันเพื่อให้มันเกิดเป็นภาพนะคะ โดยเราจะจุดหรือว่าแต้มเป็นรูปดอกไม้ คุณครูแพนจะ จุดสีม่วงนะคะ เราก็มาผสมสีม่วงกันก่อนเลย สีม่วงนะคะ เกิดจากการผสมกันระหว่างสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ เราก็มาผสมสีกันเลย เอาสีเขียวมาผสมกับสีน้ำเงิน มันจะได้เป็นสีม่วงเข้ม เอ้ย มันจะได้เป็นสีเขียวเข้มเนาะ จะได้มองเห็นชัดขึ้น อ่ะ เอาสีน้ำเงินมาเติมเข้าไปอีก อ่ะ ได้ก้าน ก้านดอกสีเขียวเข้มมาแล้ว แล้วก็ไปทำการขีดเลยค่ะ จะฝึกเทคนิคการจุดดอกไม้กัน โดยเราจะจุดสีเข้มลงไปก่อนนะคะ อ่ะ จุดสีเข้มลงไปก่อน โดยจุดลักษณะแบบนี้ค่ะ จุด จุดตามก้านดอกไม้ที่เราขีดไว้เนี่ยแหละ จุด จุด จุดลงไปเลย จุดไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องกังวลว่าจะสวยไม่สวย จุดให้มันเป็นพุ่มลักษณะแบบนี้ อ่า มันจะเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเนาะ ให้นักเรียนจุดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ครบทุกก้านเลยนะคะ หลังจากที่สีชั้นแรกของเรานะคะ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สีที่ยังเหลืออยู่นะคะ ให้นักเรียนนำสีขาวนะคะ มาผสมลงในสีเดิม สีชั้นแรกที่ยังเหลืออยู่นะคะ ผสมเข้าไป เพื่อให้สีนั้นมันมีค่าความสว่างที่มากขึ้นนะคะน่าจะได้แล้ว ทีนี้เราก็จุดลงไปได้เลย ชั้นที่สองเสร็จแล้วก็ปล่อยให้สีมันเซ็ตตัวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผสมสีขาวลงไป เหมือนเดิมครูแพนจะย้ายช่องมาเพื่อที่จะไม่ต้องใช้สีขาวมากนะคะ ก็ย้ายออกมาสีม่วงนิดหน่อยแล้วก็เติมขาวลงไป แล้วก็จะได้สีม่วงอ่อนขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ จุดเป็นชั้นที่สามเสร็จแล้วสี่ดอกนะคะ ทีนี้ดอกไม้ที่เราเคยวาดไว้เราจะเติมเกสรลงไปด้วยสีม่วงก็ได้ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเกิดระยะหรือว่าเกิดความลึกลงไปมากขึ้น โดยการเติมสีน้ำเงินนะคะ คุณครูแพนจะทำให้สีเขียวอ่อนนะคะ กลายเป็นสีเขียวเข้มโดยการเติมสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ แยกออกมาอีกช่องก็ได้ แล้วก็เติมน้ำเงินค่ะ เพิ่มเข้าไป หลังจากที่เรานะคะผสมสีเขียวเข้มหรือว่าสีเขียวน้ำเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนนำสีเขียวเข้มที่ผสมได้มาขีดเป็นใบของดอกไม้ค่ะ ขีดเพียงแค่บางช่วงบางจุดก็พอนะคะ ไม่ต้องเติมทั้งหมด ให้มันเห็นพื้นสีเขียวอ่อนบ้าง เป็นใบสีเขียวแก่บ้าง ก็จะช่วยทำให้ผลงานของเรานั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งเพิ่มเติมเสร็จพอใจในผลงานแล้วนะคะ สำหรับใครที่ติดเนโตเทปอยู่นะคะ หนูก็สามารถแกะออกได้เลยหลังจากที่สีแห้งแล้วนะคะ ก็จะแกะออกได้เลย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการที่เราติดนิโตเทปไว้นะคะ จะทำให้ขอบหรือว่ากรอบของผลงานของเราเนี่ยมันมีความสะอาดนะคะ เวลาทำงานเสร็จ เวลาเราแกะออก มันก็จะทำให้งานของเรานั้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไร เวลาที่หนูระบายมาชิดๆขอบหนูก็ระบายสีด้วยความระมัดระวังนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับผลงานวันนี้ของเรา เทคนิคการสปริงและการจุดการแต้มพู่กันค่ะขอให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักของครูแพนทุกๆคนนะคะ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าให้มันมีงานค้าง แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ